สบายดีทุกคนสบายดีเบิร์สุกุสุกคนเด้อมันนี้กลับมาอยู่กับซองซาลาคือเกาจ้ามันนี้ซาลาสิพาทุกคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเกาเด้อพี่น้องมันนี้กับสูแดดสูงานคือเกาพี่น้องจ้าเบิร์สภาพการแต่งต้นแต่งโตกับแบบเกาเกาเดิมเดิมของเฮานี่ยแหละจ้าพี่น้องพอวันนี้น้องหลากกับซิพาทุกคนมาเฮ็ดเวียกคือเกาเนาะนี่อันนี้เข้าเอิ่นว่าสลิงแล้วจ้าพี่น้องอันโตเข้า อ่าเห็ดเป็นเล็กๆล,ล,ลงไปยาวๆเพราะว่าเขาสีแบกกล้วยแล้วก็ดึงกล้วยไปเขาโง่างานนะทุกคนนี่เขาสีแบกไสนี่เลยนี่ทุกคนใส่ห้าวหรือว่าใส่สลิงอันนี้เลยจ้านี่พี่นองกล้วยเข้าสวงนี่กับกล้วยลายลีเพราะว่าเป็นส่วนที่เขาตัดกล้วยแล้วเนาะพี่นอง คือทีมงานเฮาก็คือว่าเฮาสิพาทุกคนมาแทกกล้วยจ้าแทกกล้วยจะได้ทีมันได้ระดับเขาห้งงานแล้วเฮาก็ไ hmm. ม้ไหวไม้ไหวเนาะเพื่อเขาสิตัดเนาะทุกคนเขาตัดแล้วเขาสิดึงไปเขาห้งงานเลยแต่ว่าปีนี้นี่กวยจีนก็คือแบบสาหัสมากเลยทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าลมพัดแห้งเนาะปีนี้ลมพัดแห้งแลวกกล้วย่นแบบลมจะพื้นจะพื้นเลยนะทุกคนแบบว่ามันลมตัะได้แบบมันใหญ่มันยังขนะน่ะ มันลมเบิดมันหน่อยกาลมันมนะเพราะว่าลมพัดแห้งทึ่งเขาสีดึงเสือกไว้หรือว่าเขาสีมัดไหวมันกะบอยูนะ่นะเพราะว่าลมพัดแห้งขนาดได้พี่น้องอยู่บ้านเห้าเนาะทั้งช่วงนี้นี่ทั้งมีลมเลยกะทั้งแดดมาพร้อมเลยพี่น้องอากาศกับเปียนแป้งพร้อมอีกเบิ่งเสียง้องหลากกับเปียนแป้งไปนําทุกคนเสียงกับสีแหบในจักน่อยเสียงเปลี่ยนไปเ้อพี่น้องเนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศมันฮ้อนเนาะอากาศมันฮ้อนมันเอาแลลวกะมีแดดพร้อมพี่น้อง อันนั้นมัดยามกลางคืนอยงสีมิโลมพาดนะยามกลางเป็นกลุ่มบักแห้งเลยนี่จะเบิ่งแม่ทงที่เฮาหอไหวเฮาห่าไหหาหมไหวกระจิกจนเบิดบเลยเนี่ยสิมาไม้กลวยนะพี่น้องไม้กวยก็คือไฮไม่มันได้ระดับเนาะไม้ตามเสือ,อกเอาแล้วก็ห้มันไดระดับสามสิบเก่าขึ้นมาสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก่าเนาะคันว่ามันลดนันก็นเขาบอกให้เอาเพราะว่าเขาสีเขาโรงงานเนาะเขาโรงงานเขาสีไม้กวยให้มันไดระดับให้มันใหญ่นะทุกคนตอนนี้น้องหล่กก็กำลังมาทํา ภารกิจคือเก่าพี่น้อ,องส่วงนี้ก็เป็นส่วงฤดูอาการท้อนเนาะแหลวก็มีลมพัดมาพรอมแลละพี่น้อ,องเบิ่งแหมกกที่มันลมตะพืชตะพือคือแบบเสียหายหนักเลยทุกคนเพราะว่ากว้วยของเขามันลมเบิ่งแหมฮนี่กก้วยมันลมเบิดแบบมันเนา่ามันยังเบิดเลยมันเขาง,งาน่ไ้เขาต้องเป็นต้องทิมตัดทิมยังประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าพอจีนว่าลงทุนมาไลายแล้วก็ มันลุบยังประมาณนี้แหละจักมันลุบจากันว่าเฮากระโหนําเขาแต่ว่าเขาจมว่ามันลุบมันยังหนาเขาว่ามันกวยเขาลมร้ายแล้วก็กวยมันบ่งามมันหน่อยสร้างประมาณนี้แต่ว่าช่วงนี้เขาเขาห้องงานเริ่มแต่เดือน2องนี่แหละเขาเริ่มแต่ว่าหาเดือน3เดือน4ีก็คือสีเบิดแล้วเนาะเขาเอาไยเขาห้องงานนี่ะจะเบิดแล้ว นี่บรรยากาศตอนนี้ก็คือร้อนมากเลยบรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งโมงเหตุเวียกตอนหนึ่งโมงตอนนี้อากาศมันทอนแห้งกวัยน,นี้มันยังหน่อยเห่ากันยังวันไม้เถือพวกแบกกวยเข้ากับแบกเป็นหับเมาเนาะเครือ 170, 000, นหนึ่งเจ็ดสิบพันกีดวนเห่ากับเหตุการณ์วันประจําจ้าโอ้พี่น้องเบิงไหมสาหัสขนาดเลยกวยเข้าแบบมันลมแห้งสว่วนเบอร์หาในเกือ,อบเบิดเลยมันลม ต่พืชตะพือแบบมันเสียหายหนักแหงเลยเพราะมันลมข้ามัดเสือกไว้มันยังบรอยู่หนะเพราะว่าลมพัดบักแหงๆเลยนี่มันลมแบบว่ามันเบิดเลยแถวนี้ป้าพี่น้อง็ิดาเสียดายเฮาเป็นกรรมกรเฮาหัศึกเสียดายสำเนาแต่สายังซ้ำเข้าไปบพนาะบริษัทอีสางเขาสีบรเสียดดยกวยเขาค่าเป็นกรรมกรเทายังหัวศึกว่าเสียดายเพากวยที่มันลมมันเป็นกว่ายใหญ่มันเขาหังานได้เบิดแล้วกวยที่มันลมมันยังหันแต่ว่ามัน เฮายังบ่ทันไม้ไว้แล้วกัยังบ่ทันหอดอ่าแบบว่าระดับของมันไอเสือกไอสังหานะมันยังบ่ทันถือบอนเขาโรงงานอีหยังเขายังบ่ทันไม้กะยังเขาบ่ทันได้ถ้าว่าเฮาไม้แล้วเขาจังตัดแล้วกลไปเขาโรงงานแต่ว่ากว่าระดับนี้นี่ยังบ่ทันได้นะพี่น้องเบิ่งเด้อสิแทกให้เบิ่งเด้มันยังอยู่ประมาณ36อยู่มันยังบ่ทันได้เถื่อมันขึ้น37หรือว่า539เฮาจังไม้เฮาจังไม้ไว้แล้วก็ปให้เขามาตัดเอา ส่วนกวยก็สิประมาณนี้เลยจ้าทุกคนช่วงนี้มาเห็ดยากแต่ส่วนกวยประจําเลยบางคนกระทวมาเห็ดงานทุกมือมีเงินเก็บบอบอกเลยว่าไม่มีเลยจ้าไม่มีเงินเก็บเลยไม่แต่เงินกินยังอพอเลยบอคอใสเลยจ้าทุกคนภาษายังกลับว่าคําว่าเก็บเนาะมันก็โคตรยากเลยและหา,หาเงินวันแต่งสีคําว่าได้เก็บบอมันหนาะกสิบอมีนะทุกคนถาหาได้เงินเดือนหนึ่งสี่หาล้านยังพอว่าอันนี้นี่ วันหนึ่งแสนหนึ่งเดือนหนึ่งกะมันตกอยู่สามล้านสามล้านปลายประมาณนี้แต่ว่าเฮากัะหลั่ซิบมีเงินเก็บดอกนะทุกคนเพราะว่าเฮาต้องไม่มีค่าใช้จ่ายไสักประมาณนี้เนาะเบืองแม่อันนี้คือกวยเบอร์สามมี็นองกกสูงสูงเมื่ออื่น,นสิมาไม้กวยเบอร์สามนี่นะทุกคนกกสูงโพดนี่ก็เป็นสลิงสลิงนี่เข้าสีมาเฮ็ดไว้แต่ละล็อกแต่ละ โอเลยนะทุกคนเพราะว่าเวลาเขาแบกก้วยออกมาแต่แล้เขากะซิมามันมีอีกอ่ากะสิงอันหนึ่งค่านะตัวมันอยู่ได้ําเป็นแบบนั้นนะเขามาหอยก้วยใส่น่นแล้วก็เขาก็ดึงไปหุวงานมันไกลนะจากบอนี้เพราะว่าปลาก้วยมันกวางอย่างประมาณนี้ปลาก้วยมันกวางอสังค่ะนะเขาเขากะต้องได้ตั้งสิลิงแบบนี้ไหวแล้วก็ดึงก้วยไปแต่ว่าบางบางบอนเขากะสิขับรถจักรไปแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น น่าจะแบบคนดึงเอาฮะนะน้องหลายยังไม่เคยเห็นเราเขาดึงกวยจักเทือเพราะว่าคนไม้กวยกับคนตัดกวยเขาสอยู่คนละโซนกันเนาะบัอยูน้ากันเพราะว่าคันเฮายูน้ากันมันสียุงเพราะว่าเฮาไม้แล้วฮนมันยังวัดทอนระดับตัดนะเขาสิตัดก่อนมันสียุ่งนะเขาเลยว่าหยแยกเนาะพวกตัดกวยกะคันว่าเฮาตัดอยู่เบิอหาเขาต้องไปอ่าคันเฮาไม้กวยยู่เบือหาเขาต้องไปตัดเบือเบือเบื่ซองเบือหนึ่งประมาณนี้คันเขาไปตัดอ ไปตัดน้ากันมันอ่ากวยเข้าสซีโปรได้ระดับไปยังฮะนะเขาไม่ไหวอยู่แต่ว่าเขายังพระท่านทรงจํานวนให้บริษัทเขายังพระท่าให้ตัดประมาณนี้นะทุกคนเขาก็เลยต้องไหลแยกออกน้องหลาก,ก็เลยว่ามีโอกาสสีได้พอก,กับเขาดึงกว๋วยไปฮะนะคัน่ามือได้ได้พอเขาเ้าจะาน้องหลานสี่ท้ายเอฟซีไฮอันเอฟซีเบิงเดว,ว่าการเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศเลาวเฮาเขาต้องบบได้เฮ็ดแบบใดแนะ่เข้าเฮ็ดยังไดแน่เลาทุกคนกว่าสีไดเงินมา การเหตุเวียอยูประเทศลาวคือเฮาต้องด้ตากแดดโดยแบบโดยเฉพาะแมนเฮาเหตุเวียกอยู่ที่บริษัทซ่วนกวยเวียดส่วนกวยจีนั่นนะเฮาต้องตากแดดมืดมืดมืดเว้นเลยยามฝนกับเหตุเวยียกยามแดดก็เหตุเวียกซะประมาณนี้นะทุกคนมันบ่ได้ยูโฮมดอกปาติดอันยังดีแต่ว่ามันมีโฮมกวยให้เฮานะแต่ว่าตอนเข้าดึงกวยดึงยังหันยังมาทันเคยถ่ายให้เบิง่งแต่ว่าเมื่อน,นี้น้องล่ะก็สิเก็บ,บรรยากาศอยู่ที่ห้องงานนำ้ำเนาะทุกคนแต่ว่า อยู่โฮงงานกับเฮาประเฮ็ดอยู่โฮงงานเฮากาบบคอได้ทายปันใดบางทีก็ทายเป็นบางส่วนเน่ยเพราะวันนี้เพราะว่าเฮ็ดเวียงในล็อกเนาะเฮ็ดเบียงในล็อกกะเอฟซีอาจจะเคยเห็นมาแล้วเนาะบางคนก็อาจสะีเบีอแล้วจ้าว่าทายแต่คลิปเก่าเก้าว่าสันพี่น้องเพราะว่าจะได้ก็ฝากเบื้องทำกันด้วยพ่น้องคลิปเก่าเก้าคลิปเดิมเดิมนี่แหละเพราะว่าน้องละเฮ็ดเวียงเก่าเก้าเฮ็ดเวียงเดิมเดิมนี่แหละจ้าพี่น้องพอได้ไปทางใดอ่านี่เลยทุกคนอันนี้จะเป็น บอเห็ดเ bon ุกอยู่ที่ห้องงานเดินทุกคนบอนนี bon ่ก็เป็นบอนที่เขาลางกลวยนี่แหละเขาสีดึงสลิงมาแต่ล็อกกันลงมาห้องงานเลยเพราะว่าเขาสเสียบสลิงหรือเขาต่อสลิงใส่มาหอดหองงานบอนนี bon ่ก็เป็นบอนที่เขาซับซับกวยแล้วก็เขาโยนกล้วยใส่อ่างน้ำเพื่อเขาล้างอันล่างล่างกวยแล้วก็เขาแย,ย่กลวยที่ว่ามันงามแล้วก็มันได้เกตเขากระสีไปแพกไว้ในแกสนะทุกคนนี่เป็นกวยที่นองละไม้เบิร์ดทุกคน อันนี้เป็นกว๋วยที่ห้ามายนะหฮามายเบอร์หนึ่งอันน, 1, น,นี้แต่ว่าเขาใปมาฮอตปีแล้วกวยกะสิใหญ่ประมาณนี้เลยมันใหญ่ฮอตสี่สิบปลาย 40, 40, ประมาณสี่สิบเก่าประมาณนี้แหละแต่ว่าถามันกายสี่สิบเก่าเขาสีถิมเขาบอกเอาเลยแต่ถ้ามันหน่อยกว่าหันเขากบสีถิมแต่ว่าเขาสีเหลืองอันงามๆอันดีๆนี่พวกดูอ่างตัวนี้คือเขาตองไหลเหลือกก้วยตัวใดที่มันงามแล้วเขากะสิโยนไปทางหลังแล้วก็พกทางล่างกะสิจุ่มน้ำยาอีกรอบเนาะเขาจุ่มน้ำยาแล้วกับ ให้เลกะไปไหวมองทีสดิ้งมันแล่นอีกแล้วกาคนที่เหตดเวียก่หันเข่ากะตองได้ดึงดึงดึงไปแล้วกาไปยัดใส่แก๊สยัดใส่แก๊สแล้วกาไปแพ็กแก๊สแล้วกาไม้แก๊สไม้ยังแล้วกายกใส่ไปไหวในห้องแอร์เนาะไปห้องแอร์เพื่อจะเพื่อยังเขากับผมคือกันแต่ว่าน้องลายเห็นกันนี่ได้เข้าใส่แก๊สแบบนี้ทุกคนเข้าใส่แก๊สแบบนี้แหละแล้วเขากะดึงไปห้องแอร์อยู่บนหนุดอยู่บนพุนอีกแล้วก็ซ้องซ้บันต่อมาเขากะสีเอารถใหญ่ มาแก้กว้วยไปคายออกต่างประเทศเลยโู้่าเขาสิไปคายยุ่ไซเขากบบหูแล้วทุกคนแต่ว่าเห็นว่าคันว่าเขา,าแพ้ก,กว้วยใส่แก๊สแล้วเขาติดสติ๊กเกอร์ใส่แก๊สแล้วเรียบร้อยอยังประมาณนี้เขากิดึงแก๊สี่เขาดึงแบบนั้นไปเลยอผู้ชายเนาะเขาเห็นอย่างแบบนี้เขาก็ดึงไปไหวอยู่ที่ห้องแอร์เย็นๆเนาะห้องแอร์เย็นๆแะ้รกะปันปนั้นเขาก็จังสีบัดว่าซ่องซ้ำมือนะเขาจะใมีดรถใหญ่มาหาเอาประมาณนี้ เราทุกคนเขาก็สิไปขายต่างประเทศผลละจากสิไปขายอยู่ประเทศได้เฮากับบฮหูคือกันเพราะว่าเฮาก็เห็ดเวียกยูนีเฮาก็บ่หูเนาะว่าเขาสิไปขายยู่ไ้แต่ว่าเขาว่าเข้าขายกิโลนึงหันจากทะเลเรี้ยญเฮากับบฮหูเนาะมันแพงได้กลัวนี่พี่น้องนี่แหละเวียกยูงงาน